สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้สะอึก ใครที่สะอึกไม่หายสักทีนะ ไปหาหมอโอ้โหเขาสะอึกกันวันหนึ่งก็น่าจะหายเนาะบางทีก็ครึ่งวันก็หาย กินน้ำมากๆก็อาจจะหายใช่ไหมแต่บางคนนะ มันสะอึกไม่หาย อาจจะเกิดจากการบังลมผิดปกตินะครับ ระดับการบังลมตรงนี้ผิดปกตินะครับทำให้สะอึกไม่หายสักทีสะอึกจนเจ็บหน้าอกสะอึกจนนอนไม่หลับสะอึกข้ามวันข้ามคืนนะครับ ไม่หายผมมีวิธีรักษานะครับ สามารถหายได้ภายในระยะเวลาแค่ 30 วินาทีครับเอาฟังไม่ผิดครับ หายได้ภายในระยะเวลาแค่ 30 วินาทีนะครับสำหรับแก้สะอึกนะครับ <coughs> มาดูกันนะวิธีรักษาไม่ยากครับ <coughs> ให้ท่านผู้ชมไปตักน้ำมา1แก้วนะครับ1แก้วนะ จากนั้นให้ท่านผู้ชมทำตามผมนะครับ ให้หันแก้วออกงี้ นะเห็นไหมหันแก้วออกนะครับ แล้วคาบแก้วนี้ครับ คาบไว้แล้วดูดน้ำขึ้น เข้าใจตรงกันนะ คาบแก้วไว้ แล้วดูดน้ำขึ้นครับ แล้วก็กลืนเข้าไป ประมาณ 30 วินาทีท่านผู้ชมจะหายสะอึก ลองทำตามผมนะครับ ตักน้ำมาเต็มแก้วนะครับ ไม่ต้องเต็มมากนะครับ แล้วก็เอียงแก้วไปอย่างนี้นะครับ เอียงแก้วไปอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราคาบด้านล่างไว้ครับ แล้วดูดน้ำเข้าไป ดูดน้ำเข้าไปสักอึกหนึ่ง ท่านผู้ชมจะหายภายใน 30 วินาที ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดการสะอึกเมื่อไหร่ปุ๊บ ตักน้ำขึ้นมานะครับ เกือบเต็ม เอียงแก้วไปด้านหน้านะครับ เอียงแก้วด้านหน้านะครับ เอาปากคาบด้านล่าง แล้วดูดน้ำเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะหายสะอึกได้ภายใน 30 วินาที ไม่เชื่อลองดู ไม่เชื่อลองดูนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ <coughs> ผมมีวิธีรักษาโรคสารพัดโรคเลยนะที่มันเป็นกับเราทุกคน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น หมอนรองกระดูกคอทับเส้น ข้อมือล็อกนิ้วล็อกเอ็นหัวไหล่ยึด เข่าเจ็บเข่าบวมเข่าอักเสบนะครับ รวมไปถึงโรคนอนไม่หลับแพนิคโรคซึมเศร้าพวกนี้ก็มีนะครับ กดติดตามแล้วเข้าไปดูนะ มันก็สามารถมีวิธีที่สามารถช่วยเหลือท่านผู้ชมได้ โดยที่ท่านผู้ชมนั้นไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับ แค่ทำตามที่ผมสอนนะครับท่านผู้ชมก็จะอาการดีขึ้นแน่นอนนะครับ และวิธีสะอึก ไม่หายแก้ไขได้ด้วยการ ตักน้ำใส่แก้ว เอียงแก้วไปด้านหน้า เอาปากคาบแก้วด้านล่าง แล้วดูดน้ำเข้า ประมาณ 2-3 อึกท่านผู้ชมจะหายสะอึกทันที ไม่เชื่อเราไปทำตามกัน ใครที่ชอบรายการผมนะครับ สนับสนุนรายการผมได้นะครับ ตามไปที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อไปนะครับ 16 ปีแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปวิดีโอมา เผยแพร่วิธีรักษาโรคต่างๆ ที่ท่านผู้ชมนั้นเนี่ยเป็นกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันผลักดันคลิปช่วยกันแชร์นะครับ จะได้ส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยที่เขาไม่เจอวิธีรักษาเขามาเจอเขาก็โชคดี เพราะมันไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ลองช่วยกันนะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ อย่าลืมนะฮะแก้สะอึกหายไม่ยาก ดื่มน้ำเอียงไปข้างหน้า ปากคาบแล้วดูดน้ำขึ้นนะครับ คาบด้านล่างนะอย่าไปคาบด้านบนนะคาบด้านล่างนะครับ แล้วดูดน้ำขึ้นหายแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ
<laughs>